สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีผู้ติดตามบ่าวน้อยเบิดสุคนเด้อครับ มาพี่น้อง มากินข้าวแลงกับบ่าวน้อยอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ แต่ว่าสำหรับเมนูมื้อนี้นะครับพี่น้อง <laughs> เป็นเมนูที่อัศจรรย์แหน่หน่อยครับ เป็นตาเงิดนะครับพี่น้อง <laughs> ได้ตำบักถั่วครับพี่น้อง ตำบักถั่วที่เป็นตาเงิดนะครับ นกไก่นาพี่น้อง <laughs> นกไก่นาบินข้ามทางมาพี่น้อง บ่าวน้อยกำขาลัดเลยแล้ว เป็นได มาพี่น้องมา ยับเข้ามา ตอดเข้ามา เอ้ย หมานคักมื้อนี้ว่ะ มาคอฮ้องจอกๆ เลย ว่าแต่ ได้ซิมจักหน่อย มีปลาหมึกตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาหมึกตัวหนึ่ง กับไก่นา กับนกไก่นา <laughs> หมานคักพี่น้อง มื้อสองมื้อว่าหั่นนะพี่น้อง บ่าวน้อยขับรถมา เลิกงานนะพี่น้อง มีนกกดบินข้ามหัวปั๊บ ข้ามทางมา มันสิมานอนน่ะนะ มันเป็นมอไซค์คันหน้า แต่ว่าบ่าวน้อยอยู่คันหลัง ปั๊บ มาเฉียดน้อยเดียว ลาวก็ก้มหัวลงปั๊บโลด ป้า บ่าวน้อยคิดว่า คันเป็นบ่าวน้อยบักเด้ สิซาวใส่โลด <laughs> หางยาวๆ เลยว่าถืกหม่องใดก็หม่องหนึ่งละว่ะ บ่โดนนะพี่น้อง มื้อสองมื้อเอง มื้อวานมื้อก่อนเนี่ย บ่าวน้อยคิดในใจเนาะ มาฮอดมื้อนี้ ปะ นกไก่นาบินข้ามทางมา สินอนจั่งใดบุ บ่าวน้อยก็ซาวลัดตั๋ว บ่ สิเหลือบ่ ขายาวเนาะ กำถืกตีนพอดี <laughs> มื้อนี้ก็สิค่ำมืดแหน่หน่อยนะครับพี่น้อง กว่าสิตำบักถั่วได้ เอ้ย กว่าสิไปเก็บไอ้บักพริกได้มาตำบักถั่ว มาพี่น้องแซ่บๆ นำกัน ปิ้งไก่นา เอิ้นนกไก่นานะครับ ขายาวจักหน่อย ตัดตีนมันออกแล้ว ตัดขามันออกแล้ว <laughs> หมานคักจังว่ามื้อนี้ ว้า งวดสิมานี่บ่าวน้อยคิดไปเด้อ รางวัลที่ 1 ถ้าแม่นคือการเดินทางคู่มื้อนี่ รางวัลที่ 1 คักๆ <laughs> ซื้อไปแล้วพี่น้อง ซื้อไปแล้ว รางวัลที่ 1 ซื้อไปแล้ว บ่บอก คันไผอยากฮู้ คอมเมนต์มาครับ เอฟซีผู้ติดตาม อยากฮู้ว่าบ่าวน้อยซื้อตัวใด คอมเมนต์มาถามครับพี่น้อง ขนาดนกไก่นา ไอ้นกกดบินข้ามหัวคันนาเนาะ บ่าวน้อยคิดว่า บ้า ถ้าเป็นบ่าวน้อยนี่ ซาวลัดเลยนะ มันสิบ่หมอบแนวนั้นนะ สิบ่หลบ แต่เพิ่นหลบนะครับ ผู้หญิงเพิ่นบ่ฮู้ เพิ่นอาจจะบ่ฮู้ว่ามันเป็นอิหยัง ปู๊มา <laughs> บ่าวน้อยยังคันหลังมา บ่าวน้อยก็แนมเห็น มื้อนี้มื้อที่สอง เป็นคิวของบ่าวน้อย บ่าวน้อยซาวลัดเลยเหรอ <laughs> กำขาได้พี่น้อง นกไก่นา ดึกแน่พี่น้องมื้อนี้ กว่าสิปิ้งแล้ว ซดคือเก่าพี่น้อง ซดคือเก่า คุยบ่ถนัด <laughs> ลืมปลาหมึกไปเลย กินแต่ไก่นาหลาย เหนียว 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 เหนียวคัก หมึกนี่ สู้นกไก่นาบ่ได้